สวัสดีจ้า มาจ้าหนูสิพามาเบิงอัปเดตเนาะจ้ะเนาะบักจูจูบีจ้ะ บักซีดาเนาะจ้ะเนาะบักซีดา พามาเบิงบักซีดาปีนี้ดกคักอีหลีนะจ้ะดกคักดกแน่มึงดูมึงความดกของนางดูจ้ะนี่ปีนี้ตัดกิ่งออกไปหลายคักเพราะว่ามันแง่หูแง่ตาเนาะจ้ะเนาะเพราะมันเกิดอยู่หม่องนี้พุ่นอยู่ทั้งหลังคาแต่มันก็หลอกเธอกิน <laughs> ฝรั่งโอ้ดกจ้ะผู้ใดคิดอยากเตรียมเงินรอเลย ปีนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนจ้ะบ่มีหมู่คนจีนกินซอยจ้ะปีนี้ อันนี้บักส้มเนาะจ้ะเนาะเอ้ยบักส้มมันละเห็นปะหน่วยเขียวมันออกแล้ว
Look at it, millions of them.
I know. Hi, Daddy.
สวัสดีครับ
ชูเล็กแคบเลยบ่นี้มาเบิ่งบักถั่วฝักยาวกันจ้ะโอ้ยหลายคักจ้ะจนว่าอันนี้งอลงแล้ว The stick นี่จ้า เก็บบักถั่วกันจ้ะ
It's almost ready to eat, huh?
อ่ะฮะ I'm gonna pick, waiting for Mom. You can hold it right there and pick. No need to be in my face. I'm not take shower yet today. You see it?
I see it.
นี่จ้ะวิธีเก็บบักถั่วนะจ๊ะเนาะหมุนแบบนี้จ้ะแม่หนูปลูกบักถั่วขายเด้ออยู่เมืองไทยสมัยตะกี้เก็บบักถั่วไปส่งพุ่นเด้หนูนี่โอ้ยได้เก็บบักถั่วดุอยู่เด้นี่งามคักอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยยาวสวยด้วยอาจารย์หนูสิได้หมุนไปทางหลังหนูโซบักขี้เคียนำได้บักขี้เคียเนิ่นเถอะนี่บักขี้เคียกะเพราเฮาจ้ะกะเพราปลอดสารพิษเฮาจักหน่อยก็ได้กินแล้วจ้ะหม่นกันนะหม่นอุ้ยอันนี้ก็กินได้แล้วจ้ะมึงมันนั่นพันดูนี่
What? It's grabbing to each other.
อ่าฮะนี่จ้ะโอ้ยตำบักถั่วเก็บถามแม่ยาเนาะจ้ะเนาะแม่ยาสิเอาไปอันต้มกินโอ้ยเก็บบักถั่วไปขายเบิ่งหน่วยนี่ดูจ้ะหน่วยนี่หนูสิเอาแนวมันเนาะสิปล่อยไว้ถ้าเอาแนวเก็บหลายมันก็สิดับนอดับแนวเนาะจ้ะ Look at that. Oh my gosh. You see it?
I see it.
อืมกูจ้ะมันไต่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 ขึ้นไปทั้งต้นบักภาษาจีนแล้วมันก็หน่วยน้อยๆมันก็ไหลเรื่อยลงมาเนาะจ้ะเนาะ พุ่นก็ไปเก็บทางพุ่นอีก
This is falling down.
หน่วยใดที่แบบว่าแบบ มันใหญ่มันยาวหนูก็สิจงไปถ้าเอาแนวมันเนาะจ้ะเนาะนี่ To do this way. You can stand over there if you see. นี่จ้าเบิ่งดูเบิ่งดู มาจ้ากำละ10 บาท10 บาทจ้า20 บาท20 บาทจ้า20 บาท20 บาทนะจ้า20 บาท โอ้ <laughs> You proud of me ปะปะ
Mm-hmm.
อืม
Looks like hair.
ฮะ Look at that. Oh my gosh, so much.
This is as long as your hair. Watch. Let me see something. Yeah.
อือหือ งามคักงามคัก เดี๋ยว อันซุนี้หนูสิเอาไว้ถ้าเอาแนวมันเนาะจ้ะเนาะจงไว้ถ้าเอาแนวมันนำแล้วหนูสิเก็บแบ่งให้ป้าข้างบ้านนำเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวหนูสิไปทางคุณจ้ะไปทางคุณ Can see or not? Is it all dark?
Can see.
เบิ่งหน่วยอันหน่วยนี่สิเอาพันเอาแนวมันจ้ะหนูปล่อยให้มันแก่
What's wrong with that one?
I keep like that to get the seed for next year. วิธีเก็บบักถั่วหมุนหมุนหมุนเนาะจ้ะเนาะอย่าไปตัดจ้ะเพราะว่าถ้าเราตัดมันสิบ่แตกอีกมันรู้ปะจ้ะห้อยลงมาผู้ใดทั้งเทิงผู้อีก <laughs> because they go up, so now they come down. โอ้โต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  You see it, Baba?
Yeah.
See all the way up there and down?
Yes.
Look, come down. Oh, so long. อันนี้สิเอาพันธุ์จ้ะหน่วยใดยาวๆเนี่ยเขาก็สิเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์เนาะจ้ะเนาะบ่กินจ้ะบ่กินอืมเดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องนี้อีกจ้ะมาเด้อมาเด้อ This way, this way. หม่องนี้ก็สิเอาอันแนวมันเนาะจ้ะเนาะหม่องนี้อันหนูปล่อยไว้ให้มันแก่จ้ะสิเอาแนวมัน นี่ อันนี้ห้องขอบขอบบ่มีหนหน่วยอืมกินได้แต่ว่าสิเอาแนว อันนี้กินได้เบิดแล้วเด้อนี่ อันนี้นุ่มแล้วอันไหนนุ่มๆเขาก็สิบ่เอาเนาะจ้ะเนาะเอาไว้ถ้าเอาแนวมัน อันนี้เอาได้อยู่ อันนี้ก็สิเป็นพันธุ์ที่สั้นกว่ากันเนาะจ้ะเบิ่งเบิ่งเด้อนี่ แล้วก็มีพันธุ์ลาย
Mm-hmm.
พันธุ์หน่วยลายๆอันนี้ปล่อยมันแห้งแล้วจ้ะสิเอาเมล็ดมัน แล้วก็พันธุ์สีม่วงเนาะจ้ะเนาะหน่วยสีม่วง สีม่วงหนูก็สิเอาพันธุ์มันนี่สิเอาพันธุ์มันช่วงนี้ในมันบ่หลายหรอกนี่ก็จะเป็นพวกผักทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ That's a lot, Baba.
It's a lot. We're gonna eat this tonight.
Mm-hmm. We're gonna share to your mom and Tanya.
We're gonna fry it on the pan.
Yeah.
Mm.
Let's go show the fruit in the front what we have. Oh, this way. I come this way. You go first. เสียงรถไฟนะจ๊ะเนาะเบิ่งอันนี้ต้นบักพุทราจีนอีกต้นหนึ่งเฮาจ้ะ อันนี้ต้นควนขอด บักสมที่ว่ามันสมๆนั่นจ้ะควนขอดนะจ๊ะเนาะบักสมโอเฮาอันนี้ส้มโอจ้ะส้มโอพุทราจีนทางนี้นี่ก็หน่วยใหญ่เลยจ้ะหน่วยทอหน่วยไข่นี่แหละนั่นเห็นกันบ่น้องนะอยู่บ้านปู่กับย่านะจ๊ะเนาะหาเบิ่งฟังนี่ปีนี้บักซิดาขึ้นสูงคักจ้ะ
Guayaba.
อ่ะฮะบักซิดาจ้ะบักซิดาไทยเนาะจ้ะเนาะกิมจูจ้ะบักซิดาจิมจูไทยจ้ะนี่ต้นน้อยมันบักพริกขี้หนูจ้ะเพาะไว้หลายหลายบักเคียบักขี้เคียบีบหน่วยเน่ามันลงไปเนาะผักปัง
Cuban.
อันนี้บ่แน่ใจบักบวบนี่ล่ะน่าสิเป็นบักบวบตำลึงตำลึงกำลังเลื่อยตำลึงกำลังเลื่อยน้ำตก อันนี้ก็บักซีดาเด้อจ้ะต้นบักซีดาสามต้นพุ่นเด้เบิ่งหนูสิหั่นให้เบิ่งนี่แม่นเบิดบักซีดาอยู่หม้องนี้อ่ะสิมีสามต้นสี่ต้นอยู่ทางหน้าอีกสองเนาะจ้ะเนาะบังมะละกอเฮาออกดอกแล้ว Eat it, Dad. Eat it. Try yum yum. You don't need to clean. It's organic. Yes. Sweet.
Mm-hmm.
Yes, very sweet. พริกพริกออกหน่วยแล้ว นี่พริกไทย ปีนี้หนูปลูกพริกหลายหลายจ้ะหนูเอาไปลงไว้บ้านปู่บ้านย่าหลายๆสิพาเบิ่งลูกพลับ โอ้ยปีนี้หนูปล่อยให้ลูกพลับดกคักจ้ะบ่ได้ตัดเทิงๆเนาะจ้ะเนาะปีนี้เบิ่งดู แต่ว่าเป็นลูกพลับพันธุ์หน่วยใหญ่เด้ อันนี้มะนาว I found out, honey, this is a lime.
Too much water.
I know, they always like that. เอ้จ้ะปีนี้ปล่อยขึ้นสูง ปีนี้ปล่อยขึ้นสูงคัก เบิ่งอู้ What about the English say this one?
Lime.
This I thought it's a yellow lemon, but it's not. <laughs> Yeah, because I see the leaf. The one your mom have is big and green, big leaf one. This I think is a อันนี้หนูคิดว่าเป็นบักนาวเขียวเนาะ
But the shape, honey, is not round. It's like a lemon shape.
I don't know. บักหว้าจ้ะต้นบักหว้า บักม่วงบ่ได้กินดอกเนาะจ้ะเนาะ
Persimmons.
บักกอเฮาบักกอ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 เท่านั้นแหละบักกออันนี้สิเป็นบักถั่วอีกแบบหนึงเนาะจ้ะเนาะหน่วยมันสีสั้นๆ แต่ว่าหวานหวาน This one is very sweet too. Try this one, sweet, right?
Oh my God, it tastes different.
Yeah, this one tastes soft and sweet.
Way different taste.
Yeah, different. This is not Thai.
I like this one better.
I know. This is the one that in your mom house. ฝรั่ง
I can there,
ฝรั่งมักอันนี้กว่า
Yeah. This you could eat like all day long.
อือฮึอันนี้กล้วยจ้ะกล้วยที่ออกมาใหม่เนาะจ้ะเนาะสี่ต้นออกลูกเบิดเลย <laughs> แบบนี่อันล่าสุดเนาะจ้ะเนาะปีออกแล้วมึงดู ปีกล้วยออกแล้วจ้ะผู้ใดอยากได้ปีกล้วยมาเด้อจ้ะเด้อหนูสิตัดปีกล้วยให้นี่ล่ะมื้ออื่นมื้อฮื้อหนูก็สิตัดแล้วจ้ะเพราะว่ามันบ่ลงมาแล้ว Yeah, it's four of them, so we gonna cut two in the front, so we have that one big, and when this one ready, the small one gonna be big. อันนี้กับบักถั่ว This is the one you like.
So you telling me you're gonna cut it all off?
Yeah, I have to.
The big plant.
Yeah, from the bottom.
Oh no.
Yeah, to make it a small one grow.
But we're not gonna have
No, we still have two of them in here because the time we cut in the front, that one will be big, cover everything, and the small one growing will be big enough. อือฮึฝรั่งขี้นกจ้ะฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นก ฝรั่งชิปชาลี This what they call ฝรั่งขี้นกอ่าอันนี้อันลูกน้อยๆแต่ว่าโอ้ยหวานคักจ้ะ so sweet. This one so sweet. อือฮึแล้วก็บักทับทิมนี่ก็หวานจ้ะข้างในเป็นสีม่วงนะจ๊ะเนาะ It's dark red inside.
It's ready to eat or not yet?
Yeah, look at that. Ooh.
It's good size, huh?
Wait for a little bit more. I see morong, what they call moronga?
No, this one is
This one?
Yeah.
Moronga เนาะจ้ะภาษาอังกฤษหรือภาษาสเปนบ่ฮู้นี่บักอีโฮมจ้าบักอีโฮมต้นน้อยๆนี่ล่ะมึงดอกมันดู เด็ดเอาดอกมันไปทอดไข่เนาะจ้ะเนาะบักกันเขียบบ่ได้กินดอกจ้ะ
$7 a pound.
อ่าฮะนี่โอ้แดดส่องแน่เด้อจ้ะเด้อแดดส่องแน่ อันนี้เขาก็อยู่หน้าบ้านเขาแล้วเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกล้วย <laughs> อันนี้อันใกล้สิได้ตัดแล้วจ้ะ อีกจักหน่อยหนูก็สิได้ตัดแล้วล่ะ หนูสิเอาไปทอดแล้วก็เฮ็ดกล้วย บวชชีนำ
Look how big that one is.
I know that one twin. It twin. อันนี้กล้วยแฝดเนาะจ้ะเนาะ That one twin. ใครอยากได้กล้วยมาเด้อจ้ะเด้อหนูบ่ขายแพงดอกจ้ะปลาร้าคนละเอาปลาร้ามาแลกเลย นี่ อันนี้ก็อีกหวีอีกเคียหนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่สองต้นข้างหน้านี่หนูต้องตัดออกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าฝรั่งเราบ่อยากให้ตัดออกเราอยากไว้ให้บังบ้าน แต่ว่าก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าเราต้องตัดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิเอาหยวกกล้วย ไปหมก นี่บักนาวบักนาวโทรศัพท์ดับไปเนาะจ้ะเนาะ นี่บักนาวจ้ะ มะนาวมะนาว Be careful with the one not ready. It's gonna fall, the green one. We need to tie that. Come this way. จะบ้งปากเกษตร Two time papaya salad. อู้ตำบักทั่วดีกว่า We can make a You gonna eat fresh tomato?
Yeah, you can eat fresh tomato.
<laughs>
Tomato salad.
That looks so healthy, huh? Let me see. Look like perfect size.
Yeah.
Where's the long green bean?